ว่า ปิด อันนี้ล่ะ
รูกับแคงก้าลูก
รูดับเดนต้า
ทำไมลูกรูกับแคงก้าทำไมอยู่ลูก
ทำ อยู่ลิลิน มดตัดรู มดตัดหลุดนี่
อันตั๊กแตนลูกตั๊กแตน
อันนี้ล่ะ
เรียกตั๊กแตนลูก
รถตัดเตน
ครับ
รถตัดเตน
อืมตั๊กแตนลูกตั๊กแตนครับ
ตัดตัดเตนครับ
ครับลูก
ว่า นี่ ชี นอตาเตน
อืม
เยอะแยะมากมาย
อืมตั๊กแตนเยอะแยะมากมาย
ว่า อันนี้ล่ะ
รูลูก
รู ตับเตนต้า
ครับลูก
มีพูดตับปิดเหลมาแล้วอันนี้อะไร
รูลูก
รู
ครับ
ออกมาแล้ว
ครับลูก
ตาจิน เตนต้า ว่า นี่ มีผู้ นี่อันนี้อะไร
อะไรลูก
อะไรนี่ล่ะ
รู รูกับแคงก้า
รู รูตับเตนต้า แล้ววิ่งหนีเลย
สนุกไหมลูกอ่านหนังสือให้แม่ฟังสนุกไหม
ว่า นอทูดตับอะไร
อืมอันนั้นรูลูก
อันนี้ล่ะ
ไหนลูกอันนั้นก็รูเหมือนกันลูก
รู รูรู
ครับลูก
เตนต้าจับรูมาแล้วมีผู้
ครับ
แต่มีผู้ แต่พี่เล็ก
ครับลูก
วิ่งหนีเลย หายแล้ว กุดดี้หายแล้วกุดปิดหายแล้ว อยู่ตรงนี้
ไหนถึงไหนแล้วลูกอันนี้ก็ทำไมลูก
ว่ามีผู้ แต่พี่เล็ก แต่เตนต้าอันนี้อะไร
รูลูกร
ดู
ู
ว่า นี่ลีนอทูดแต่ตาตาย แต่พี่เล็ก ตาตาย รู อยู่อยู่ตรงนี้ ได้แต่อยู่ตรงนี้อยู่ในจับตอนทูด
คร
จบัแล้ว
บ โอ้ยเก่งจังเลยปรบมือหน่อยครับปรบมือให้บุญหน่อยครับเก่งมากขอบคุณครับก่อน
ตัวตัวหา
อืมโอ้